สื่อการเรียนรู้ วิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องเทคนิคการใช้สีเทียน ครูทวีศักดิ์ รอดภัย เทคนิคการใช้สีเทียน เราจะได้เรียนรู้กันหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ วันนี้จะหัดใช้สีเทียนและมีเทคนิคการใช้อย่างไร เดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันในช่วงต่อไปนะครับ ว่าเทคนิคการใช้สีเทียนนั้นเราจะใช้กันอย่างไร เรามาดูขั้นตอนการระบายสีเทียนกันนะครับ สีเทียนถ้าเราจะระบายสีเทียน เราควรวาดรูปในกระดาษที่มีผิวหยาบ เพื่อให้ผิวหยาบหรือว่าผิวขรุขระของกระดาษเนี่ยสามารถรองรับเนื้อสีไว้ได้ อย่างเช่นกระดาษ100 ปอนด์นะครับ หรือกระดาษที่เป็นสมุดวาดเขียนของเราก็ใช้ได้นะครับ จะได้รองรับเนื้อสีไว้ได้ 2. การระบายสีชั้นแรกนะครับ ควรใช้สีเทียนที่เป็นลักษณะที่เป็นสีเข้ม เพราะสีเทียนนั้นเป็นสีที่เป็นสีทึบแสงนะครับ การระบายสีให้กลมกลืนกันไว้เนี่ยครับ แล้วก็ เผื่อผิวของกระดาษด้วยนะครับ ว่าผิวกระดาษนั้นเป็นผิวที่หยาบ นะครับ ถ้าระบายสีบางๆ สีจะไม่ติดที่เนื้อกระดาษ จากนั้น ชั้นต่อไป จึงเป็นสีที่อ่อนขึ้นตามลำดับ ระบายเพื่อให้เกิดความสวยงาม เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ อย่างเช่นภาพแรกนะครับ เป็นภาพของป่าไม้ และก็มีลำธารนะครับ ก็จะใช้ สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินระบายไปก่อน แล้วก็เป็นสี ฟ้าอ่อน แล้วก็เป็นสีขาวระบายทับด้านบนนะครับ ส่วน ภาพทะเลที่มี ต้นมะพร้าวมีนกบิน อันนั้นก็จะใช้สีแดงนะครับ ระบายท้องฟ้าไปก่อน แล้วจึงใช้สีส้ม แล้วก็สีเหลือง ซึ่งเป็นสีที่อ่อนกว่าระบายทับลงไป นะครับ ส่วนต้นไม้ที่เป็นสีเขียว หรือเป็นภูเขาก็จะใช้สีเข้มของสีเขียวระบายไปก่อน แล้วก็มาสีเขียวอ่อน แล้วก็มาสีเหลืองนะครับ ซึ่งจะทำให้ภาพนั้นเกิดความสวยงามและมีมิติมากยิ่งขึ้น นะครับ ในภาพที่เราใช้สีเทียนนะครับ เรามาดูเทคนิคนะครับ การใช้สีเทียนวาดภาพลายเส้น จะเห็นว่านะครับตัวม้านะครับ จะใช้สีเทียนเพียงสีเดียว นะครับ วาดภาพตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็มีไก่มีรถอันนี้จะใช้เพียงสีเดียวนะครับในการวาดภาพภาพลายเส้นนั้นก็คือภาพที่ด้านในนั้นไม่มีสีนะครับเราจะใช้เพียงเส้นอย่างเดียวในการวาดภาพโดยใช้สีเทียน นักเรียนจะเห็นว่า ภาพที่เกิดจากลายเส้นของสีเทียนนั้นจะมีความสวยงาม ส่วนภาพที่2ที่มีบ้านมีผีเสื้อมีชมพู่นั้นจะใช้สีเทียนสอดอีกหนึ่งสีเพื่อ ให้ภาพนั้นคล้ายจริงในระดับหนึ่งนะครับแต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับเพียงแต่ระดับหนึ่งเท่านั้นก็จะดูสวยงามกว่าภาพลายเส้นภาพแรกนะครับ ใช้ได้1สีและก็2สีอันนี้เป็นขั้นต้นในการ วาดภาพระบายเส้นโดยใช้สีเทียนนะครับ เรามาดูเทคนิคการใช้สีเทียน นะครับโดยการวาดภาพ เส้นสลับสีนะครับ บอกว่าการวาดภาพโดยใช้สีเทียนสีต่างๆนั้นวาดเส้นแต่ละเส้นโดยไม่ต้องระบายสีนะครับเราก็จะมีภาพมะม่วง นะโดยใช้สีเทียนสลับสีกัน2สี พริกนะครับก็จะมีสีเขียวและสีแดงสลับสีแตงโมสีเขียว สีแดงสลับสีกันมังคุดแล้วก็ใบไม้จะใช้สี2สีนะครับ นะ ใช้เส้นสลับสีกันโดยใช้สีเทียนวาดเป็นแต่ละเส้น โดยไม่ต้องระบายสีไปที่รูปที่เราวาด เรามาดูตัวอย่างการวาดภาพด้วยสีเทียน โดยใช้เส้น2สีสลับกัน นะครับตัวอย่างภาพแรกคือภาพนกนะครับก็ใช้สีเขียวกับสีแดง นะสลับเส้นกันนะครับมีสีแดงอยู่ด้านในสีเขียวอยู่ด้านนอก และอีกภาพหนึ่งก็คือภาพมังคุดนะครับก็จะใช้สีม่วงกับสีเขียวสลับกันเรียกว่าการสลับเส้นกันนะครับ และนักเรียนลองจับคู่กันนะครับแล้ววาดภาพตามจินตนาการโดยจับคู่สีกัน นะครับ เส้นที่นักเรียนชอบก็จะดูแปลกตาและน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับนี่คุณครูลองจับเส้นมาจับสีจับคู่สีมาให้ดูนะครับก็คือสีเขียวกับสีแดง สีม่วงกับสีเหลือง สีน้ำเงินกับสีส้ม สีเขียวกับสีน้ำตาล ก็ยังมีสีอื่นๆอีกมากมายนะครับนักเรียนลองจับคู่กันดูแล้วลองลากเส้นวาดภาพนะครับโดยใช้เส้น2สีสลับกัน ดูสิครับว่าจะได้ภาพที่แปลกตา ก็จะได้ภาพที่มีสีแปลกตาไปจากภาพที่เราใช้สีเทียนเพียงสีเดียว นะครับเราลองวาดกันดูโดยการจับคู่สี นะครับที่นักเรียนชอบแล้วก็ลองวาดภาพแล้วก็ใช้ เส้น2สีสลับกันดูนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลอง ใช้สีเทียนเขียนเป็นตัวอักษร นะครับเป็นตัวเลขเป็นตัวอักษรกันดูนะครับตัวอย่างการเขียนตัวอักษรด้วยสีเทียนสีเทียนสามารถนำมาเขียนเป็นตัวเลขหรือว่าตัวอักษรก็ได้นะครับซึ่งจะเป็นตัวอักษร นะครับที่ดูสวยงามนะครับแล้วก็ดูที่มีศิลปะ นะครับมากกว่าการใช้ดินสอ นักเรียนลองหยิบสีเทียนขึ้นมาแล้วลองเขียนไปบนกระดาษดูสิครับ อาจจะเขียนชื่อหรือเขียนเป็นตัวเลข หรือเขียน เป็นประโยคต่างๆนะครับนักเรียนลองฝึกดูจะได้รูปแบบที่แปลกใหม่ทางงานศิลปะเกิดขึ้นมานะครับ เทคนิคการใช้สีเทียนอีกแบบหนึ่งก็คือการวาดภาพโดยไม่ตัดเส้นดำ ใช้สีเทียนวาดภาพแบบอิสระนะครับ สอดสีให้สวยงามโดยไม่ต้องตัดเส้น เพื่อให้สีที่วาดนั้นตัดกันเองในตัวนะครับอย่างเช่นสตรอเบอรี่นะครับจะเห็นได้ว่าเราก็ใช้สีวาดไปก่อนแล้วก็ระบายพื้นด้านในใบของสตรอเบอรี่เราก็ใช้สีเขียววาดไปแล้วก็ระบายพื้นด้านในโดยใช้สีเทียนนั้น ตัดกันเองเหมือนกับดอกไม้นะครับ ที่เราใช้สีฟ้าวาดไปก่อนแล้วก็ระบายสีด้านในสีก็จะตัดกันเองโดย ไม่ได้ใช้เส้นดำนะครับในการช่วยนะครับ เขาบอกว่าควรจะวาดครั้งเดียวให้ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัว ว่าจะไม่สวยหรือไม่เหมือนจริง เพราะว่าการเน้นนะกิจกรรมในนี้ก็คือการฝึกสายตาแล้วก็ฝึกมือไปในตัวนะครับ เพื่อให้ เราใช้สีเทียนได้คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นฉะนั้นเวลาวาดนักเรียนก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับว่าจะไม่สวยเพราะเราไม่ได้เน้นที่ภาพเราไปเน้นที่การฝึกใช้สีเทียนนะครับและก็การฝึกสมองสายตาของเรานั้นว่าจะสอดคล้องหรือประสานกันหรือไม่ ครับลองหยิบสีเทียนขึ้นมาวาดนะครับโดยไม่ต้องตัดเส้นสีดำนะครับดูซิว่ารูปที่เราวาดออกมานั้นจะเป็นอย่างไร เทคนิคการใช้สีเทียนข้อต่อไปนะครับคือการระบายสีแบบเส้นบังคับสี นะครับก็คือการระบายสีเทียนแบบเส้นบังคับสีนี่ก็คือการวาดภาพตามที่ต้องการด้วยสีเมจิก ด้วยพู่กันหรือดินสอดำก่อนจากนั้นจึงระบายสีเทียนลงไปในภาพที่เราวาด นะภาพก็จะดูชัดเจนและสดใสขึ้นนะครับอย่างภาพแรกคือเราใช้สีเมจิกนั้นระบายให้เป็นรูปของตัวแรดก่อนนะครับโดยระบายเป็นแบบรูปร่างยังไม่ต้องทาสีเมื่อเราวาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจึงทาสีด้านในภาพก็จะดูชัดและเด่นมากขึ้น นะครับ ภาพที่2ก็คือใช้พู่กันนะครับในการวาดเส้นเป็นรูปดอกไม้ก่อนจากนั้นก็ระบายสีเหลืองเข้าไปในรูปดอกไม้ ภาพที่3ก็คือใช้ดินสอดำนะครับระบายให้เป็นรูปเรือ จากนั้นเราจึงใช้สีเทียนนะครับระบายด้านใน นะครับภาพก็จะดูคมชัดและสวยงามมากยิ่งขึ้น นักเรียนลองทำดูสิครับ ถ้าเราไม่มีสีเมจิกไม่มีพู่กันเราก็ใช้ดินสอสีดำวาดเส้นให้เป็นรูปที่เราต้องการเมื่อวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะใช้สีเทียนนั้นระบายด้านในนะครับภาพนั้นก็จะดูเด่นและคมชัด นะและดูสดใสมากยิ่งขึ้นสีก็จะดูสวยขึ้นด้วยนะครับ ครับลองทำกันดูนะครับว่าผลงานที่เราวาดนั้นออกมาจะเป็นอย่างไร การใช้สีเทียนนะครับ การระบายภาพที่เป็นธรรมชาตินะครับก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราวาดภาพแล้วเนี่ยแล้วเราใช้แบบเส้นบังคับและเราระบายสีด้านในภาพที่เราวาดก็จะเกิดความสวยงามแต่ให้เรารู้จัก นะครับเทคนิคและวิธีการใช้ถูกต้อง ก็คือ นะครับเราก็ระบายสีเข้มก่อนแล้วก็ตามด้วยสีที่อ่อนกว่านะครับ เราต้องการระบายภาพแบบไหนวาดภาพแบบไหนตามที่เราต้องการตามใจชอบได้เลยนะครับดูอย่างยีราฟต้นไม้หรือว่านก นะครับเรารู้เทคนิคการใช้สีแล้วเราลองหัดวาดดูนะครับ หลังจากที่เรา นะครับใช้สีเทียนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ควรจะเก็บรักษาสีเทียนของเราให้ใช้ได้นานที่สุด เมื่อใช้สีเทียนเสร็จแล้วควรเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย นะครับอย่าให้ถูกความร้อนอย่าให้ถูกแสงแดดเพราะสีเทียนนั้นจะอ่อนแล้วก็ละลายนะครับทำให้เราใช้งานไม่ได้เมื่อเราใช้งานสีเทียนเสร็จในการวาดภาพระบายสี ควรจะล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะครับ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เทคนิคการใช้สีเทียนไปแล้วนะครับ ว่ามีเทคนิคการใช้อย่างไร นะครับมีเทคนิคการวาดภาพลายเส้น มีการวาดภาพโดยใช้เส้นสลับสี นะครับ มีการจับคู่สีสลับกันนะครับ การเขียนเป็นตัวอักษรโดยใช้สีเทียน การระบายสีภาพธรรมชาติโดยใช้สีเทียน แล้วก็สุดท้ายเลยคือการ เก็บรักษาสีเทียนนะครับว่ามีวิธีการเก็บรักษาอย่างไร นะครับเราจึงจะใช้สีเทียนได้นาน และคงทน เทคนิคต่างๆนี้นักเรียนสามารถนำไปใช้ในการวาดภาพระบายสีเบื้องต้นได้นะครับ จะทำให้ภาพที่เราวาดนั้นสวยงามมากยิ่งขึ้น นะครับ คลิปนี้นักเรียนนะครับคงจะเข้าใจและมีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับ คุณครูก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ